มานี่เร็วนาทีมา มานี่
มา ไปอัดรูไปอัดรูโป่ง
ได้ที่ยังพี่
ยังนะครับ กลางไหนครับเนี่ย
นั่นแหละพี่
อ๋ออันนี้เหรอ
เช่าเขา
เช่าเขา
อ๋อครับ
นี่ไงรถพี่
น่าจะใช่ก็ยังว่ารีโวคันนี้แหละเนี่ยไปรับลูกค้ามา ใช่
จริงว่าไงจริงๆครับ
สวัสดีครับพี่ โทรหาไม่ติดเลย
อ๋อเออ
ไม่สัญญาณไม่มี
สัญญาณไม่ค่อยมี
อ่า
เมื่อคืนไปนอนนอนโดยพีโคนเนาะ
เมื่อคืนเมื่อคืนนอนมารักไทยเลยเมื่อคืนเนี้ย
อ๋อ
แล้วก็ไปเจอกันกับพี่เขา
ขึ้นมาถึงนานยัง
นานนานแล้วพี่
อ๋อ
โอ้กี่เดือนคะนี่
โอ้
ลูกสาวยังสามเดือนเอาไว้กับแม่ไม่กล้าเอามา
ไหน คนเนี่ยเริ่มเดินลง
เจ็ดแปดเก้าสิบ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อ้าว
ได้ชื่อนี้
หาย
อุ้มลูกนะ ถ่ายรอบๆอ่ะ
แก้แก้ยังไง
ชื่นใจ นาทีชื่นใจ
อย่าบอกใครเชียว
ฮะไม่เอา
หมูกระทะชุดละเท่าไหร่นะห้าร้อยเนาะ แต่ให้เยอะมากเลย
แต่น้ำจิ้มเป็นขวดอะน้ำจิ้มพันท้ายเป็นขวดเลยอะ
กิน นี่น้ำจิ้มพันท้ายให้มาเป็นขวด อย่างอย่างคุ้มครับชุดห้าร้อย
น้ำซุปเขาจะให้มาเป็นน้ำเปล่า
อืมน้ำเปล่าแล้วข้าวนอก้อนให้มาใส่เอาเอง
ใส่สองใบลูกชิ้นอีกสองถ้วยเบ้อเริ่ม ดูดิ อันนี้คือกินไปแล้วครึ่งหนึ่ง วุ้นเส้นเป็นถ้วยใหญ่ กินได้สี่คน
ไปบ้านรักไทยนี่ไม่อิ่มนะ
ถ่ายวิดีโอ นาที ชูกังหันดิลูก ยกกังหันขึ้นแล้ว ทำยังไง ยกขึ้น นี่ มันไม่หมุนแล้วเออลูกทำไงมันทำไมไม่หมุนมา หมุนดีๆสิ หันหน้าไปทางโน้นกังหันอ่ะ
ขึ้นมาถ่ายข้างบนเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นั่นน่ะขึ้นข้างบน ขึ้นข้างบนนู่นน่ะ ขึ้นมาถ่ายข้างบนมันจะได้มุมลงล่างเลย
ว้าว ว้าว ครับ
จะมาเที่ยวกอเซโลต้องมาให้ถึงวันนี้นะครับ หากินก๋วยเตี๋ยวสองแผ่นดิน ก็มาให้ถึง ม่อนเดียวดายนะครับ มาทั้งทีก็ต้องมาให้ถึงมามันเส้นทางลำบากมากเลย
หมากระโดดขนม
เอ้ยหมาแย่งขนมแล้วลูกหมาแย่งขนม ก๋วยเตี๋ยวสองแผ่นดินบ้านบุญบุญเลอ กาแฟสดก็มีนะครับ วันนี้หมอกไม่ค่อยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เลยตอนนี้เริ่มกระจายแล้ว เดี๋ยวจะไปลงไปดูข้างล่างรีบลงลงล่างข้างล่างเมื่อกี้ครับ ผ่านมามองไปหมอกหนาเลยครับหมอกฟูมากเลย แต่ข้างบนไม่ค่อยฟูเท่าไหร่ อันนี้เริ่มกระจายแล้ว อันนี้มาดูหน้าตาก๋วยเตี๋ยวครับ เดี๋ยวเรามาดูรสชาติมันเป็นไง เดี๋ยวพ่อลองเอาช้อนมาชิม
วิวหลักล้านเลยวิวกินก๋วยเตี๋ยว ราคาหลักสิบวิวหลักล้านอ่ะ
เอาช้อนมาชิมน้ำซุปนี่นะ
ขนขนมาหมดแล้วนะ <laughs> จ้าวางเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
อืมรสชาติ รสชาติถือว่าดีกว่า มา ดีกว่าที่เรากินกัน
ครับนี่นี่นี่ของหนู
โอเคครับเดี๋ยวลองมาลองมาลองมากินมาชิมมาเที่ยวดูนะครับ